มันใช่โคตรเลย ต้องปิดไปละไอ้สองพิษอะ
เก็บปืนไม่ได้สักที
โอ้ยโหด
บีมีอ่ะ
หน้าเอหน้าเอหน้าเอ
โอ้ พี่ตามโคตรโหดเลย
Bomb has been planted.
เออบีบ้าไอ้สามแยกทางบีแคนบีอ่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่เจอ K20A เลย โอ้ยเรื่อยๆอะ อย่าไปกลัว
ไม่ต้องไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่นานแล้ว
เยี่ยม
Bomb exploded. Mission success. Okay, let's go.
ไอ้สองให้จุดเล่นเราก็เล่นได้แล้ว รู้แนวปืนละปืนมันจะเอียงซ้าย เวลายิง ถ้าจะยิง Barrett ไม่เล็งแล้วก็เอียงไว้ก่อน โอ้ Barrett ไม่เล่นกับ Barrett อะหัว
เฮ้ยตายสัตว์
โอ้โห ไม่โปไม่รู้ว่าไงวะ
ระเบิดระเบิด
เก็บปืนไม่ได้อีก
เขาเครดิตหน่อยเขาเครดิต
โอ้ย แค่นี้มีนะ
บีบอลมี
สองคู่เลย
พี่เขารออะไร อ๋อรอจับผิดมั้ง พี่ดีไทย
โอ้ย
จับเดียวตายอ่ะ
นักมวยชกเลยโดนชกเลย
มันเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย
พี่ดีไทยอ่ะ เออ
ไอ้เหี้ยนี่มาอีกไอ้สัส
มันบุกเร็วเหรอ
เออมันวิ่งกลับไปแล้ว
แท่นบีโดนหนึ่งตัว
เฮ้ยมาแล้วเว้ยมันอยู่หน้าฐานเราเลย
มาถ่ายไม่ต้องห่วง น่ะ เฮ้ยทำไมเราไม่ผมแม่วิ่งเข้าไปฆ่าตัวตาย
เฮ้ย
ไม่ใช่รอบเดียวด้วยหลายรอบอะ เฮ้ยเราเล่นกระโปรงกี่ตาแล้วเนี่ย ลืมถ่ายดีกว่า หนูอะหนูก็ตาย
พี่ตูนเต้นนะคุมไม่พี่ตูน
โหออก พี่ ทางเดินทะเลมาสองตัวพี่
บอกว่ามันโปรมันไม่บุกเลย
เสียดาย แต่ก็ยังมีใครให้มันบุกอยู่พี่
ไม่ใช่ไม่บุก
นี่ไงยังบุกอยู่ผมยิงมันละ มันกระโดดมายิงผมเลย น่ะเห็นไหมไอ้สามดอกกระโป มันกระโดดแล้วมันยิงตัวผมอะแต่ผมยิงมันก่อน
ดงตีนเนี่ยชัดเลยเหี้ย
โอ้โห
ปีบนมี
สตัน สถุน
อีกมีสองมีสองนั่นไง
ตัวโปงตัวไม่โปง ไอ้สาวเพชรนั่นก็นิ่งเลยนะ ผม
แม่สถุนรู้ดี
น่าดู
เลือกเท่าไหร่เมื่อกี้เราเลือกเท่าไหร่
โอ้โหสามลูก
เมื่อกี้เลือกเท่าไหร่ โดนฟันนี่ คนนั้น เนี่ยคนโดนในสาวเพชรฟันอ่ะ
จบนี้กินข้าวดีกว่า
มันไส้อะ
เบื่อเลย
โอ้ยใครก็ได้มาไอ้เหี้ย
พี่คอนแทคดูไว้นะคอนแทคดูไว้
โอ้ โหยาวสามครับยาวสาม
Helmet protection.
ไปไหนล่ะคุณทนายอ่ะ
ไม่ ได้ ตอนน้อยหนึ่งบ้านก็ไม่ได้ หน้าบ้านเนี่ยเล่นโป เด็กน้อยเล่นนะเล่นไม่เนียนเลย หลังก็มานะตัวจี๊ด ไอหนึ่งบ้า มาไม่เยอะหรอวะเห็นมาแค่หนึ่งตัว
เฮ้ย
Blue team win.
พอดีกว่าไหม
วิถ่ายเรียบร้อยอ่ะ